สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MotorMotive ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับโลกของยนตรกรรมรุ่นใหม่ เทคโนโลยียานยนต์และรถยนต์ที่น่าจับตามองจากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณชื่นชอบรถยนต์ใหม่ดีไซน์ล้ำสมัย หรืออยากรู้ว่ารถยนต์รุ่นไหนกำลังเป็นกระแส อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้ MotorMotive ขอนำเสนอรถยนต์ซีดานที่กำลังเป็นที่พูดถึงในวงการรถหรูระดับพรีเมียม นี่คือ MGF ซีดาน 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับแนวคิดการออกแบบที่โฉบเฉี่ยว ผสมผสานความหรูหราเข้ากับเทคโนโลยีสุดล้ำอย่างลงตัว MGF ซีดาน 2026 ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนความคาดหวังของผู้ใช้รถระดับหรู มันไม่ใช่แค่รถยนต์ธรรมดาแต่มันคือภาพสะท้อนของไลฟ์สไตล์ ความทันสมัยและความพรีเมียมที่แท้จริง เริ่มจากดีไซน์ภายนอก MGF ซีดาน 2026 มาในรูปลักษณ์ที่เรียบหรูแต่แฝงด้วยความสปอร์ต เส้นสายรอบคันได้รับการออกแบบอย่างประณีต ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้ลาดเอียงเพื่อเสริมแอโรไดนามิก เสริมด้วยไฟหน้า LED ดีไซน์คมชัดพร้อม Daytime Running Light ที่เพิ่มความโดดเด่นในทุกช่วงเวลา กระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ MGF ผสมผสานกับลายโครเมียมสุดหรูดูแล้วบ่งบอกถึงความเป็นรถยนต์ระดับไฮคลาส ล้อแม็กอัลลอยขนาด 18 นิ้วถูกดีไซน์ให้มีความโฉบเฉี่ยว รองรับกับเส้นสายตัวถังที่เน้นความพลิ้วไหว มาดูด้านหลังกันบ้าง MGF ซีดาน 2026 มาพร้อมไฟท้าย LED แบบเรียวยาวที่เชื่อมต่อกันตลอดแนวด้านหลัง สร้างความรู้สึกกว้างและมั่นคง ท่อไอเสียคู่แบบซ่อนพร้อมสเกิร์ตรอบคันให้ความรู้สึกทั้งหรูหราและทรงพลังในเวลาเดียวกัน เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ถึงความสบายและความล้ำสมัยที่เหนือระดับ MGF ซีดาน 2026 ใช้วัสดุระดับพรีเมียมในทุกจุด เบาะนั่งหุ้มหนังแท้แบบนัปป้าพร้อมระบบระบายอากาศและปรับไฟฟ้าได้หลากหลายทิศทาง หน้าจอแสดงผลคู่แบบดิจิตอลขนาด 12.3 นิ้วทั้งในส่วนของมาตรวัดและระบบ Infotainment ทำงานร่วมกับระบบ AI Assistant ที่สามารถตอบสนองคำสั่งเสียงและปรับฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างชาญฉลาด ระบบเครื่องเสียงจากแบรนด์ชั้นนำให้เสียงรอบทิศแบบ 3D พร้อมระบบ Ambient Light รอบห้องโดยสารที่สามารถเลือกปรับเฉดสีได้มากกว่า 60 เฉดสีทำให้ทุกการเดินทางกลายเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ นอกจากนี้ยังมีระบบ Wireless Charging Apple CarPlay และ Android Auto ครบครันรวมถึงช่อง USB-C และ USB-A ออนไลน์จุดทั่วห้องโดยสารตอบโจทย์ทุกความต้องการของคนรุ่นใหม่ ด้านสมรรถนะ MG F Sedan 2026 ขับเคลื่อนด้วยขุมพลังไฮบริดเทอร์โบ 2.0 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 250 แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ Dual Clutch 8 สปีดให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลแต่ตอบสนองรวดเร็ว โหมดการขับขี่สามารถปรับได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็น Comfort Sport Eco หรือแม้แต่โหมด Individual ที่สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่แต่ละคน ระบบกันสะเทือน Adaptive Suspension ช่วยให้รถมีความนุ่มนวลในทางเรียบ และมั่นคงเมื่อเข้าโค้ง ในด้านความปลอดภัย MGF Sedan 2026 ไม่ยอมแพ้เช่นกันเพราะมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ 360 องศา ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control และระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ Lane Keep Assist หนึ่งในไฮไลท์ที่หลายคนชื่นชอบคือระบบ Smart Parking ที่สามารถจอดรถเองได้ โดยไม่ต้องแตะพวงมาลัย ไม่ว่าจะเป็นการจอดขนานหรือจอดแบบเทียบฟุตบาท MGF ยังใส่ใจในเรื่องสิ่งแวดล้อม โดยเครื่องยนต์แบบไฮบริดช่วยลดการปล่อยคาร์บอนพร้อมระบบ Start Stop อัตโนมัติที่ช่วยประหยัดพลังงานในสภาวะการจราจรติดขัด นอกจากนั้น MGF ยังมอบบริการหลังการขายที่ครอบคลุม ไม่ว่าจะเป็นการรับประกันนานถึง 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร พร้อมศูนย์บริการทั่วประเทศที่รองรับการดูแลรถของคุณได้อย่างมืออาชีพ หากพูดถึงราคาจำหน่ายยังไม่มีการเปิดเผยตัวเลขอย่างเป็นทางการ แต่คาดการณ์ว่าจะเริ่มต้นในช่วงประมาณ 1.2 ถึง 1.5 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับในรถระดับนี้ MGF Sedan 2026 จึงเป็นรถยนต์ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนที่ต้องการความพรีเมียม ดีไซน์สวยเทคโนโลยีล้ำและความปลอดภัยครบครันในคันเดียว ถ้าคุณกำลังมองหารถยนต์ซีดานที่ให้มากกว่าแค่การเดินทาง MGF Sedan 2026 คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้จาก MotorMotive ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ